Ross Payakorn สวัสดีค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาดูดวงแล้วก็ถามอาจารย์ว่า เธอจะได้มรดกอะไรบ้างจากพ่อนะคะ เป็นลูกสาวคนเดียว เธอแต่งงานมีลูกชายหนึ่งคน มาพิจารณาดวงนี้กันค่ะ อาจารย์อยากจะเอาดวงแม่กับดวงลูกมาเปรียบเทียบกันนะคะ ถ้าดูว่าในอนาคตเนี่ยความมั่นคง ที่จะทำให้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย แม่เกิดราศีพฤษภ ดาวศุกร์เกษตรนะคะ แต่ตกมรณะ เรื่องเงินก็ไม่ได้โดดเด่นมาก แต่เธอก็มีบ้านที่มั่นคงนะคะ เธอไม่ได้เดือดร้อนอะไร ดาวเสาร์ที่ดินเด่น ก็เป็นที่ทำมาหากินของครอบครัว เธอก็ไม่ได้ทำงานอะไร พ่อให้เงินเธอใช้ เธอถึงอยากรู้ว่าเธอจะได้อะไรจากพ่อบ้าง มีสามีแต่งงานกันมาช่วยงานได้เยอะค่ะ พ่อตาก็พอใจ แต่เธอไม่ได้รักสามี เพราะว่าแต่งงานแบบคุมถุงชน มาดูดวงลูกชาย ราศีกัน ดาวพุธราชาโชค ดาวศุกร์มหาอุด ที่ทับลัคนา ต้องดูนิสัยลูกชายนะคะ จะเอาแต่ใจไหม เห็นกับตัวเองไหม ทั้งสองดาวนี่ถือว่าดีสำหรับชีวิตตัวเอง ดาวพุธคืองาน ดาวศุกร์คือทรัพย์สินเงินทองกับความรัก ถ้าไปโยงกับตาเด็กคนนี้นะคะ จะได้มรดกมากกว่าแม่ซะอีก ดาวจันทร์ราชาโชคตกเรือนมรณะ ก็ต้องระวังนะคะ ถ้าต้องสานต่อธุรกิจของตา คงต้องมีพ่อแม่ช่วยดูด้วย พันธุคือดาวพฤหัสเกษตร มั่นคงมาก แถมคู่ก็รวยด้วย อนาคตไม่ลำบากเลย ที่ดินอาจจะไม่เด่นมาก แต่ทรัพย์สินกับเงินน่ะดีมากค่ะ มาโยงเข้ากับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน ระหว่างตากับแม่เนี่ย และก็หลาน มีลูกสาวคนเดียว เธออยากรู้จะได้อะไรจากพ่อ เพราะทุกวันนี้เธอไม่ได้ทำงาน พ่อแค่มีเงินให้เธอใช้ไปวันๆ ในดวงพ่อเนี่ยดาวอังคารทนัง อริมรณะ เงินที่จ่ายไปเนี่ยหมดกับลูกสาวก็เยอะ สิ่งที่ลูกสาวอยากได้คือบ้านและที่ดิน พ่อมีโครงการที่จะสร้างอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่า เก็บกินไปนานๆค่ะ ดาวศุกร์โภคากดุมภราภะเคหัง เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพ่อเลย แต่ให้สังเกตนะคะ ดวงหลาน ยังเล็กมากนะคะ อายุแค่สี่ขวบ ดาวศุกร์กดุมภะเคหังในดวงของตาเนี่ยไปตรงกับหลานชายมากกว่าจะเป็นลูกสาวค่ะ อาจารย์บอกว่าถ้าพ่อจะยกสมบัติอาจจะให้หลานมากกว่านะ ส่วนตัวแม่เองอ่ะก็ได้ลูกทำงานหาเงินให้อยู่แล้ว ลูกชายอ่ะเสริมดวงแม่ ดาวศุกร์กัมมะ ดาวเสาร์ราภะ ตัวเธอเองอะไม่ได้ทำงานอะไรเลย ใช้เงินเก่ง ลูกมาเสริมดวงถือว่าโชคดีแล้ว เธอก็อึ้งไปนิดนึงนะคะ ส่วนสามีเธอก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเลย คิดอยากจะเลิกด้วยซ้ำ เพราะแต่งโดยไม่ได้รัก แต่อาจารย์บอกว่าสามีเกิดวันเสาร์ก็เสริมดวงเธอด้วยนะ ตัวลูกสาวใช้เงินหมดไปกับเรื่องผู้ชาย ดาวอังคารทนังทาสี เธอบอกว่าคบใครก็มีแต่เรื่องเสียเงิน อนาคตก็ไม่แน่นะคะ ถ้าเธออยากจะเลิกกับสามีแล้วไปคบคนใหม่ ใช้เงินไปกับเรื่องไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ถ้าพ่อจะยกทรัพย์สินร่วมกันลูกสาวกับหลานน่ะ ยังได้รักษาไว้มีรายได้เก็บกินค่าเช่าไปนานๆค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน เน้นการพยากรณ์เป็นหลักติดต่อเบอร์ใต้คลิปค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบเสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์